Cindy Brings Makeup
คำเตือน คลิปนี้มีเนื้อหาเกี่ยวกับการแต่งหน้า ถ้าแต่งหน้าไม่ถูกหลักประการใดต้องขอโทษนะที่นี้ด้วย เพราะไม่ได้เป็นช่างเต็มตัว และแม่ขอเตือนอย่ามาบูลลี่กันนะคะ เพราะไม่ใช่มืออาชีพ ถ้าบูลลี่มาโดนกลับเป็นสองเท่านะคะ แม่เตือนแล้วนะ
Hi สวัสดีค่ะ มาพบกับ Cindy Brings Makeup อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทำอะไร วันนี้นะคะเราจะมาแต่งลุค Halloween สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ ลุคอะไรนั้นเราไปรอติดตามชมกันเลยดีกว่า จะบอกว่าปีนี้นะคะซินดี้กลับมาและตั้งใจมากเลยนะคะ เอาเป็นว่านะคะเราจะขอไปอาบน้ำและแต่งตัวรอเลยนะคะ เราจะตัดไปที่การแต่งหน้าเลยนะคะ เอาไปเจอกันตรงนั้นเลยดีกว่าค่ะ ซินดี้ยังไม่ได้บอกนะคะว่าเราจะแต่งเป็นตัวอะไร ให้ฟังเพลงนี้พร้อมกัน ซินดี้จะมาแต่งเป็นมอนติเชียนะคะ ในเรื่อง Wednesday นะคะ เป็นตัวแม่เลยนะคะของเรื่อง พอซินดี้เป็นตัวแม่แห่งวงการเราจะพลาดไม่ได้นะคะ ต้องขออภัยที่ซินดี้หายหน้าหายตาไปนานนะคะ คุณผู้ชมค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ เราจะมาเริ่มแต่งกันเลยดีกว่านะคะ มาอย่างแรกเลยนะคะ ที่จะเสกสรรมาได้คือเจลว่านหางจระเข้นะคะ ที่ซินดี้ชอบใช้มากนะคะซินดี้ว่าดีนะคะ ต่อมาเลยนะคะ ถ้าจะแต่ง Halloween สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือคอนแทคเลนส์นั่นเองค่ะ ใส่แล้วมันสวย เป็นไง เป็นลุคเลย ต่อมานะคะกับการใช้ครีมรองพื้น อันนี้ซินดี้แนะนำมากๆเลยนะคะ พอซินดี้ทาปุ๊บนะคะ แล้วก็คือซึมเข้าใบหน้าซินดี้เป๊ะเลยค่ะ หนังหน้าเรียบเวอร์ ใครเทียบไม่ได้มากเลยค่ะคุณพี่ขา ต่อมานะคะ แป้งการ่าที่คุณคู่ควรนะคะ โบ๊ะไปเลยค่ะ โบ๊ะให้ฉ่ำไปเลยค่ะคุณพี่ขา <laughs> ต่อมานะคะถึงเวลาดวงตาของใบหน้านะคะ เราจะคัดเบ้ายังไงให้มันจึ้งกับ Halloween นี้นะคะอ่ะดูได้เลยค่ะ ดำม่วงสว่างวาบเป็นหลอดไฟที่เสียแล้วนั่นเองค่ะ <laughs> ต่อมานะคะคือการกรีดอายไลเนอร์นะคะกรีดอายไลเนอร์ยังไงนะคะ ให้จิกตาตัวเองนะคะ ส่วนใครที่กรีดไม่เป็นนะคะซินดี้ได้สอนไปแล้วนะคะ ไปเลื่อนดูได้เลยค่ะ ต่อมานะคะคือการปัดแก้มนะคะ ปัดแก้มยังไงให้ดูเหมือนผี เพราะหน้าพื้นหน้าจริงๆก็เป็นผีอยู่แล้วนะคะ ต่อไปค่ะ มงกุฎของใบหน้าคือสะพานที่เธอข้ามอยู่ทุกวันนะคะ <laughs> และต่อมานะคะก็คือการปัดขนตาให้ดูสว่างว่างวิวิวนะคะ ปัดยังไงให้สวย ขั้นตอนสุดท้ายนะคะคือการทาปากให้ดูเหมือนผีนั่นเองค่ะ แช่แดมเอาเป็นว่านะคะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราไป finish look กันเลยดีกว่าว่ามันจะออกมาเป็นยังไง ซินดี้คือแต่งได้เท่านี้จริงๆนะ เออ สภาพ สภาพเหมือนผีใกล้ตาย เหมาะยังเข้ายังเข้าธีมฮาโลวีนหรือยังอ่ะเป็นว่านะคะถ้าเกิดใครชอบนะคะก็เลยแบบแต่งตามได้เลยจริงๆ เป็นไงกันบ้างคะกับการแต่งตัวของ Cindy Brings Makeup ในลุคปีวันฮาโลวีนปี สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ แล้ววันนี้นะคะชุดเอื้ออย่างเดียวไม่ได้นะคะต้องขอบคุณสถานที่ร้านด้วยนะคะร้านบ้านฉันนะคะร้านนะคะเปิดทุกเก้าโมงถึงหกโมงเย็นนะคะมากันได้นะคะแต่งทุกเทศกาลได้เลยค่ะเอาไว้นะคะติดตามกันใหม่นะคะว่าเอาว่าช็อตหน้าลุคหน้าจะเป็นอะไรเอาไว้ติดตามกันใหม่ค่ะชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะคะไม่ชอบไม่แคร์ก็ติดตามช่องอื่นเลยค่ะวันนี้ลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย